นี่นี่ อืมขักลายขักลายตัวนี้ เอาปลดเลย มองติดหรือพีนท่านผู้ชม นบ่าวเราต้อง มุดลงไปแล้วบัดนี้ ต้องปลดมอง
โอ้ เนี่ยมาเขา
ประมาณประมาณนี้ได้เนาะ ปลายังนี่
ปลาเสลียร์
ปลาเสรีย เห็นไหมท่านผู้ชม ในสองได้จากโต้ปลาเนี่ย
สองตัว
อืม โอ้ตัวใหญ่จะบีเนาะ บุถึกฉันเนาะตัวนั้นเนาะ ขึ้นเลย โอ้มานมาน ได้อีกแล้วแต้มที่สอง แจ้งแล้วแต่เว้นยังบ่ขึ้นอยู่เนาะ
มันบัง
อยากมันมืดนะโอ้ หนูท้องขาว ไปไปไปต่อ ยามต่อ นี่คันนี้ถึกแล้วนี่ ถึกแล้ว ถึกแล้วนี่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อเด้อ เออ นี่นี่นี่ อืมขักลายขักลายตัวนี้ เอาปลดเลย อืม ตัวนี้ กระโตมันแดงคักเนาะ ไป เบิ่งกว่าเพิ่นพาลง พาลงพาลงทางสั้นทางสั้นทางหก โอ้น่าบ่าวเลยเนาะ ลงหอดห่วยแล้วไปรุ่นยามมองกันต่อเนาะ หมดมองแล้ว มันปลาอยู่เนาะ กระปู
อืม
ปูปูคายเนาะ ตตายแล้วบ่ ยังว่าตัวยุงคักขนาดได้มอง แล้วมาปิดอยู่ บอล อยู่แคมป์พุ่นแล้ว มาลุ้นน้ำมองอีกพี่น้อง พอได้อาหารเช้า คืนก่อนเฮามาได้คืนก่อนเนาะ
โอ้กินก่อนบ่ว่าโอ้ย
คักลี่อยู่หัน มื้อหน้าไปตั้งแคมป์อยู่หันอีกมื้อหน้า
บางบน คืออันนะฮะ
มองเฮาใส่เอา ในปลาหลายๆนะ
เออ
เห็น
อยู่นี่เห็นจะได้เห็นป่านะ
อืม ตัวมันมีวังใหญ่น้ำลึก ปลาหลาย เบิ่งจะได้มีแต่ปลา ปลาใหญ่เนาะ นี่ก็
ถึงนั่นแห้งกระติกป่า
เพิ่งหันบ่
เออบน
ว่าประมาณกับมันนี่ได้เนาะ ปลายังนี่
ปลาเสลียร์
ปลาเสรีย เดี๋ยวมาท่านผู้ชม ได้สองได้จักโตปลาเนี่ย
สองตัว
สองโต เอ๊ อืมมันมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยว เอาไปยามอีกล้างหนึ่งต่อ มาเบิ่งอีกมองอีก ล้างนี่ สีมันอยู่ปะเนาะ ไปเบิ่งเบิ่งนะบ่าวเพิ่น ถือมาเนาะกู้มา แต่เห็นอยู่ได้ปลานะท่านผู้ชม น้ำใสเนาะ ปลาติด นี่มองเขา ตามซอกตามหินนะ ตามเบิ่งคือสิมีอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าน้อยหรือหลายต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอ้คือไหนได้คือไหนได้ท่านผู้ชม อืม คือแน่คือแน่ มาแล้วมาแล้ว อันนั้นจะเอากี่หินใส่บ่ ให้มันจมลงเนาะ มองมันเบา ตะกัวมันมันมันน้อย เหตุให้มองนี่มันไหลไปเนาะเพิ่นก็เลย เอาขี้หินใส่ มองตัวนี้มองน้อยที่มองเนี่ย
เนาะ
เออ
นั่งมองไง
อืมอืม
ทีนี้พักนั้นนี่ กูมันเข้าถ้ำมองมันเอาเข้าถ้ำ
มันดึงเขาเนาะ โอ้น้ำเย็นๆท่านผู้ชม น้ำหินเนาะมันเย็นอยู่แล้ว แห้งยามเช้านี่แห้งเย็น ถ้ายามเว้นแล้วแดดร้อนๆอาบน้ำนี่โอ้คัก อืม ตอนนี้มองติดติดเข้าในหลืบหิน มองติดหลืบหินท่านผู้ชม นบ่าวเราต้อง มุดลงไปแล้วบัดนี้ ต้องปลดมอง
โอ้ เนี่ยมาเขา ล็อกอะไรเลย
ว่าเฮ็ดได้ ออกได้บ่
ยัง
บ่จำเป็นก็ได้ดึงแหละ
โอ้บุดึง
บ่ดึงเสียมองเนาะ มางวหน้าบ่มีมองนะ อืม น้ำแห้งเย็นสำเนาะ
โอ้ย
ได้แล้วบ่ อ่า
บ่ได้จอยเอ้ย เฮ้
ดึงเลย
ฮะ
ดึงเลย มันบ่ได้เลยเด้เฮ็ดได้ โอ้เขาเลิกกันเลย มันบ่ไหวเลยเนาะท่านผู้ชม น้ำบัดเย็นบัดมุดแต่เช้านี่นะ เราก็เห็นใจกันได้เราต้องจำเป็นละ ยอมใจเพิ่นยอมใจเพิ่นสู้ขนาด
ดึกดึกบ่ได้
ดึงก็ดึงมาได้
บ่ได้เลย แค่ในขานี่มีด ตัดมีว่ามีด
ไม่ได้ถือมา
อ๋อ
<laughs>
ก็เอาให้ ไม่อันนี้ เอาไม้ตัวนี้
ไม่ดึงเอาบ่ตัดเอา
บ่ได้ ทับเอาเขาสิ
เออเออเออ
อันนั้นมันนี่แบบนี้เลยมันเกี่ยวอยู่ใน
เออเออโอเคโอเค
ตาก็จะมุ่นมาเลย ลายนี้ก็ปูบน
เอาเมื่อปลดอยู่แคมป์พู้นแหล้วปลานะ
เออมาปลดอีกแล้ว โอ้ให้กูอาบน้ำ โอ้ถึงไม่ได้อีกเลยเนาะ
ไป กลับแคมป์ได้นี่บาทนี่ มันมัน โอ้ เต็มเลย ไปกลับแคมป์ ปิ้งหนู หนูสามตัวกำลังปิ้งแซ่บแซ่บแซ่บมาเนี่ย นะบ่าวจอยทำหน้าที่ปิ้งหนู ก่อนฟังนั้น เบาไก่เบาดอนมาเบาปดมองอยู่ แล้วก็สิได้กินข้าวเดินทางกลับ มามากินข้าวนำกันจ้าโดยจ้าโดย เลเวีย บุญเชีย อืม บุญเชียอืม นี่ก็ เลเวียเสียแกงปลา เอาจ้าโดยจ้าโดย กินข้าวกินข้าวท่านผู้ชมกินแล้วเขาก็กลับ ปิ้งหนูมาแล้วปิ้งหนูมาแล้ว ของหมักของหมักปิ้งหนู แกงปลาสะเฮ็ดเนาะ กินข้าวกินน้ำอิ่มเมื่อแล้วท่านผู้ชม พุ่นเบาไก่ยังท่านอิ่มอยู่ทางหลังพุ่น
เข้านู่น
เฮาก็สิได้เก็บข้าวเก็บของ กลับบ้านเนาะมื้อนี้เดินทางขึ้นทางบก บ่ได้ลงทางน้ำคือเก่าได้ท่านผู้ชม ขึ้นภู ไต่ภูแดดร้อนๆเนาะเอ้า คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิป สำหรับคลิปนี้บ่าวจอยขอกล่าวคำว่าสำบายดี
ได้เด้หมอนี่ถ้าจะว่าเนาะ
ครับท่านผู้ชม ออกตะตูบ บ่นอนกับยางขึ้นเลย โอ้ เอ้ย แห้ง แห้งกว่าตอนมาอีกเนาะ อ๋อตัว มองมา ปีนหน้าผา ขากลับไปยางขึ้นภู โอ้สุดยอดสุดยอด